คือถามว่าพัดอะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะดูสุขภาพดี ไม่ได้เป็นโรคภัยอะค่ะแต่ว่า คือมันเป็น ลักษณะภายนอก มันเป็นลักษณะภายนอกแต่ ข้างในเราป่วยคือข้างในเราป่วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่พัดอะไม่ได้ใช้ การรักษาแบบแผนปัจจุบันเลยนะคะคือพัดใช้วิธีการดูแลสุขภาพตัวเองโดยใช้ธรรมชาติบำบัดคือโดยการเอาพิษออกจากร่างกายแล้วก็เนื่องจากว่าตัวพัดเองอ่ะพัดเรียนจบทางด้านแพทย์แผนไทยมาเนาะการที่พัดไปเรียนแพทย์แผนไทยอ่ะก็เนื่องจากว่าการที่พัดดูแลสุขภาพทางเลือกแบบนี้มาพัดก็เลยสนใจในเรื่องของสมุนไพรพัดก็เลยไปเรียนแต่ว่า พัดไม่ได้เก่งนะคะคือหมายความว่าพัดไม่ได้แตกฉานเรื่องสมุนไพรพัดไม่ได้แตกฉาน ที่แบบถามว่าตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไรอย่างเงี้ยคือพัดไม่ได้แตกฉานแม่นเป๊ะเวอร์ขนาดนั้นนะคะแล้วก็คือการเรียนนะพัดเรียนเพื่อให้รู้หลักของการใช้สมุนไพร คือตามตำราแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยนะเขาใช้หลักในการรักษาโดยใช้ยา9รสใช่ไหมคะซึ่งพัดก็ไปเรียนรู้หลักนี้มารสยาตัวไหนใช้ด้วยกันตัวไหนใช้ด้วยกันไปด้วยกันตัวไหนจะเป็นตัวนำเข้ากระแสเลือดได้เร็วอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้พัดก็ไปเรียนรู้พวกนี้มาเนาะเพราะว่าพัดจบ เภสัชกรรมเวชกรรมแล้วก็จบผดุงครรภ์นะซึ่งนวดอ่ะ พัดไม่ได้เรียนในเรื่องของการนวดแต่ว่า พัดถูกเขาเรียกว่าพัดถูกกระทำมาเยอะคือหมายความว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พัดมีอาการไหล่ติดอะค่ะ เขาเรียกว่าสะบักค่ะสะบักพัดมีปัญหาแล้วก็ไหล่ติดคือพัดไม่สามารถยกแขนอย่างเงี้ยได้เลยนะคะแม้แต่ไหล่พัดไปกระแทกกับอะไรอะคือมันจะเจ็บปวดเจียนตายไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งพัดก็ได้ถูกการ นวดบำบัดแคะเส้นแกะเส้นคือทุกอย่างทำมาหมดแล้วค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะมันแค่ได้บรรเทาทุเลาอาการลง แล้วก็พัดก็หายจากทั้งหมดทั้งมวลก็ด้วยการเอาพิษออกจากร่างกายการล้างพิษมันเป็นกระบวนการที่พัดมีโอกาสได้เรียนรู้แล้วพัดก็เข้าไปเรียนรู้จนพัด มีความช่ำชองเขาเรียกว่ามีความช่ำชองมีความมั่นใจเข้าใจศาสตร์นี้อย่างลึกซึ้งพัดก็เลยเอาศาสตร์นี้กลับมาแบบดูแลตัวเองแล้วก็แก้ไขสุขภาพตัวเองพัดก็เลยว่างั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบแนวทางในการดูแลตัวเองสุขภาพเนาะว่าเราจะดูแลตัวเองในทิศทางไหนคือส่วนมากที่เรารักษากันอยู่ทุกวันนี้ค่ะเรารักษากันที่ปลายเหตุหมดเลยคือหมายความว่ามันมีอาการปรากฏแล้วเราถึงเข้าสู่กระบวนการรักษา แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเหตุของการเกิดโรคอะมูลเหตุของมันอะมันเกิดมาอย่างยาวนานมันสะสมกันมาอย่างยาวนานแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่เคยไหวตัวคือเราไม่รู้ตัวค่ะเอางี้ละกันเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจมันคือเราไม่ได้คิดว่านั่นคืออาการเจ็บป่วยเราไม่ได้คิดว่าพฤติกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วยเราไม่คิดเลยเพราะว่าอะไร เพราะเราไม่เชื่อ <laughs> เราไม่เชื่อ ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเจ็บป่วย คือคนที่จะบอกเราได้ว่าเราจะป่วยเราเป็นโรคร้ายแรงเราต้องกินยาเราต้องใช้ยานี้ในการรักษาตัวเองคือหมอที่โรงพยาบาลเท่านั้นตอนนี้เราก็เลยมีคนไข้ที่ล้นโรงพยาบาลคุณหมอเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขมีงานล้นมือเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในการดูแลตัวเองตั้งแต่เบื้องต้นเราไม่ได้รู้จักบำบัดตัวเองจากภายในจากต้นตอของโรคแต่เรา ไปรักษาทุกโรคด้วย อาการปลายเหตุหมดเลยซึ่ง พัดไม่ได้โทษนะคือหมายความว่าทุกคนมีองค์ความรู้มีความเข้าใจแบบนี้ทั้งหมดแหละแล้วก็ใครไม่เชื่อ ก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนนะแต่ส่วนตัวพัดเองอะค่ะคือ15ปีที่มันพิสูจน์มาในการดูแลแบบนี้เนาะไม่ใช่ว่าพัดจะไม่ป่วยไม่ตุย <laughs> ไม่เจ็บไม่เป็นอะไรนะคือถึงต่อให้ป่วยเจ็บเนี่ยพัดก็ใช้วิธีนี้ในการดูแลตัวเองยกเว้นกรณีที่เราต้องพึ่งพากลไกของเครื่องมืออุปกรณ์ที่เป็นทันสมัยเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเช่นกรณีที่ เกิดอุบัติเหตุหกล้มกระดูกหักแขนหักหัวแตกหรือกรณีที่เราอาจจะวูบหมดสติเป็นสโตรกหรืออะไรเงี้ยอันนั้นคือมันต้องใช้กลไกหรือเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ย เข้าไปส่องเข้าไปประเมินอาการให้เราซึ่งอันนั้นนะ ถ้ามีความจำเป็นเราก็ใช้ใช่ไหมคะแต่ว่ารู้ไหมว่าในกระบวนการสอดส่องหาโรค <laughs> พัดเรียกว่ากระบวนการสอดส่องหาโรคนะที่อยู่ทุกวันนี้อย่างเช่นการเมมโมแกรมการเข้าไปเช็คการทำ TC สแกนการทำเอ็กซเรย์การทำเพทสแกนทุกกระบวนการที่ทำนั้นนะล้วนเป็นสิ่งที่ทำร้ายเรา <laughs> โดยที่เราไม่รู้ตัวฉะนั้นก็คือถ้ามีโอกาสหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ก็ไม่ต้องทำค่ะถ้าไม่มีความจำเป็นถึงที่สุดก็อย่าเข้าไปทำเพราะว่า มันเป็นการทำลายระบบ ข้างในของเราคือในวงการการแพทย์เขาไม่ออกมาพูดหรอกเพราะว่า คือยังไงใช่ไหมเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเทคโนโลยีทางการแพทย์มันเป็นเชิงพาณิชย์ไปหมดแล้วอะเราไม่ได้ไปโจมตีเขานะแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆคือถ้าเรารู้จักกระบวนการ ดูแลร่างกายเอาพิษออกจากร่างกาย เราไม่จำเป็นต้องใช้ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ คือไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคหรืออะไรใดๆเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายเราเลย เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าร่างกายเราเนี้ยมันสามารถบำบัดตัวเองได้ รักษาตัวเองได้ เราก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกของร่างกาย ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะอย่างกรณีที่เราเป็นไข้ค่ะ เป็นไข้คนส่วนมากถ้าเนื้อตัวร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้น ทุกคนจะต้องทำก็คือ พารากินพารา เพื่อลดไข้ เพื่อลดความร้อนลงมา แต่ เวลาที่เราเป็นไข้อุณหภูมิร่างกายเราสูงขึ้น นั่นเป็นเพราะมันมีกลไกในระบบร่างกายเราอะมันอักเสบ และร่างกายมันกำลังซ่อมตัวเองอยู่ มันระดมสรรพกำลังคือความร้อนทั้งหมดในร่างกายอะเพื่อไปรักษาจุดที่กำลังมีปัญหาให้เราอยู่ แต่เราด้านไปเอายาพารา ที่มีฤทธิ์ทางยาคือลดความร้อนลดอุณหภูมิ คือก็ไปกินยากดมันไว้ แทนที่ร่างกายกำลังที่จะฟื้นตัวตัวเอง รักษาตัวเองได้ใช่ไหมกินยาเข้าไปปุ๊บ ร่างกายหยุดชะงัก หยุดการรักษาตัวเองทันที และแทนที่เราจะหายในระยะเวลาแบบ3 วัน 2 วัน ไม่ค่ะ มันก็คือยืดยาวออกไป <laughs> เนี่ยแหละค่ะก็คือ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจกระบวนการในการดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง อันนั้นละมันก็เลยเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่แบบ ใช้วิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าใช้ยารักษาโรคในการดูแลตัวเองแบบตลอดเวลา เราก็เลยร่างกายเราก็เลยรับ เคมีเข้าสู่ร่างกายเราเยอะแยะไปหมดเลย และ ตัว ที่รับสารพิษให้เราและสะสมไว้อะตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่ กินนมกับแม่ คืออวัยวะไหนรู้ไหมคะ มีใครตอบได้มั้ง <laughs> ตัวที่รับสารเคมี สะสมเก็บไว้ให้เรา ก็คือตับค่ะ ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุด เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในร่างกาย มีเนื้อที่เขาเรียกว่ามีขนาดประมาณนะคะ 2% ของน้ำหนักตัว คุณน้ำหนักเท่าไหร่ตับคุณก็ประมาณนั้นนะคะ ลองดูที่เราเห็นตับหมูที่เราซื้อมากินกันเนาะ ตับหมูมีขนาดใหญ่ไหม ตับหมู คนก็คือลักษณะตับของคนก็จะมีเป็นแบบว่าตับมันมีตับใหญ่กับตับอ่อนใช่ไหม คือหน้าที่ในการผลิตทำงานของมันก็ต่างกัน ฉะนั้นก็คือตัวที่รับสารพิษทุกอย่างในร่างกายอะให้เราก็คือตับ คือตับรับสารพิษอะไรมั่ง จากอะไร จากอาหารการกินของเรา <laughs> จากพฤติกรรมการใช้ชีวิตหลับนอน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สารเคมีต่างๆ